คดีนี้เกี่ยวกับความผิดฐานพรากและโทรมเด็กหญิงอายุเพียง 11 ปี โดยจำเลยและพวกได้ร่วมกันกักขัง ข่มขืน และผลัดเปลี่ยนการกระทำชำเรา ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษหนักถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิต และกำหนดโทษจำคุกจำเลยที่ 1 หลายกรรมรวมกันกว่า 37 ปี 4 เดือน พร้อมชดใช้ค่าสินไหมให้ผู้เสียหาย ต่อมาศาลอุทธรณ์พิพากษายืน แต่ปัญหาสำคัญเกิดขึ้นเมื่อการนับโทษในหลายคดีรวมกันเกินกว่า 50 ปี ทั้งที่กฎหมายอาญากำหนดชัดว่าโทษจำคุกเมื่อรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 50 ปี เว้นแต่ลงโทษตลอดชีวิต ศาลฎีกาจึงแก้ไขคำพิพากษา แม้ไม่มีคู่ความยกขึ้นอ้าง เพราะเป็นเรื่องความสงบเรียบร้อยของประชาชน โดยอาศัยมาตรา 195 และมาตรา 225 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ยืนยันหลักการจำกัดโทษสูงสุดไว้ที่ 50 ปี สะท้อนให้เห็นว่าแม้จะเป็นความผิดร้ายแรงเพียงใด ศาลก็ต้องยึดถือหลักการตีความกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของบุคคลและรักษาหลักนิติธรรม ขอบคุณที่ติดตาม